โอ้ยบักผากทางมึงเอ้ยเอาอีกแล้วกับกูโอ้โอ้มันเน็ตอีหยังมันถือกูบอดเอาโลดบานนี่โอ้โอ้
เอ้า อุ้ยข่อยของเกือบล่มมัน
โอ้ยมันบอกบักลูกเคยมึงเฮ็ดหยังก็เดียวนี่แม่ฮะ
อิหยังอะ
มันยังคำเหรอได้มือนี่นะมึงหูอยู่บ่หยากูให้ได้เปอร์เซ็นต์อยู่แม่โอ้
โอ้ยข่อยลืมข้าวไปไหม
อีหยังล่ะ
ข่อยได้หุงสุกมา
มึงเห็นมันจะใส่บักฮุงสุกนั่น
ว่าเป็นมันเป็นเมียข่อยปาดกินเบิดหรอบ่ฮะ
ไผน่ะสิหูนะมึง
เอ้าเขาบ่ได้ปาดแล้วกินเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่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 กูบ่ได้กินเอ้าโอ้บักนี่มึงสิไปมึงมึงถามหาน่ะมึงสิเฮ็ดหยังมันมีติมึงจังใดี
ม อุ้ยแบบแซ่บไดข่อยกินเบิดเพียงหนึงแล้วเหลืออยู่เพียงหนึง
โอ้มึงจงไหวหรือว่าเรื่องเฮ็ดจังใดจังว่าเหลือเพียงหนึ่ง
ข่อยว่าข่อยขึ้นฮอดเจ้าแล้วก็จ้องไว้ให้เจ้าแหม่
โอ้โอ้โอ้ไปเลาะไปไปหาอามาเบิ่งที่ละมันเอาไว้ใส่หาว่าจงไหวนั่น
ข่อยกินเบิดเพียงหนึ่งนี่เหลือไว้ให้เจ้าเพียงหนึ่งข่อยขึ้น
เออนั่นน่ะมันยังอยู่บ่กูคือบ่เห็นกูย่างเขาย่างออกอยู่หานนั่น
ข่อยขึ้นฮอดเจ้าเองได้ข่อยเลยจงไว้
โอ้ยมันคือไม่ดีแท้
อุ้ยข่อยย่านไม่เฒ่าข่อยบ่ได้กิน
โอ้มันมึงละดีเนาะ
เออ
โอ้จะแม่นจังสี่แน่แม่เว้ย
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แล้วเดี๋ยวข่อยไปหามาไว้ให้
อันยามใดก็มีจังตั้งตั้งแต่กูบ่ได้กินนำ
มาแล้วแม่ใหญ่
อันใดล่ะได้อยู่มีอยู่บ่
มาได้แล้วละเออมาได้แล้ว
โอ้ยบักผากพังมึงเอ้ยเอาอีกแล้วกับกูโอ้โอ้มันเน็ตอีหยังมันถือกูบอดเอาโลดบานนี่โอ้โอ้
เอ้า อุ้ยข่อยของเกือบล่มมัน
โอ้ยมันบ่แม่นดอกมันเป็นของอีหยังล่ะมันมีหมองใดมันของเกาะฮะ
โอ้ย
บักห่านี่ยามใดก็ยามนั่นกูจะมาหมุนในมันแห้งแท้นอแหมอันจะเอามาให้กูกินกูก็เลยไปได้ฮอดกินเอามางุ่มใส่กูก่อนนี่แม่กูสิอยากแค่อีหยังล่ะมึงว่า
โอ้โหแล้วเนาะโอ้ยข่อยล่มข่อยล่มข่อยโทษข่อยโทษข่อยโทษ
โอ้ยจะมาขอโทษกูหาจะแตกอีหยังเนาะยามใดกะยามนั่นกูก็ว่าแม่นมันดีนำกูมันไม่ดีจักเทื่อบักอันนี้นั่นเต็มเต็มเลยหนากูนี่เต็มหมดเลยมือนี่นั่น
ลืม